ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมานะครับ หน้างาน ของเราอยู่ที่ บ้านเกาะนะครับ หมู่บ้านลากูน่านะครับ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนในเรื่องของการปูหญ้าเทียมนะครับ พอดีหญ้ามาถึงเมื่อวานนะครับ แล้วก็เอาลงเรียบร้อยนะครับ วันนี้ช่างชินก็กลิ้งหญ้า ไปบางส่วนแล้วนะครับ ดูนะครับโอ้โหเส้นขาวตรงเป๊ะเลยช่างชินจัด เจ้าของหมู่บ้านยืนอยู่ข้างบนนะครับ ถามว่าเรา หมู่บ้านลากูน่าเลือกใช้หญ้ารุ่นไหนนะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่าหมู่บ้านลากูน่าเนี่ย เลือกใช้หญ้ารุ่นท็อปสุดของเราเลยนะครับ คือ รุ่นนี้ครับ เดี๋ยวเราให้ดู label นะครับ เราโชว์นะครับหญ้าเราเป็นของซีซีกราสนะครับ ซีซีกราสนะครับหนึ่ง หนึ่งในเจ็ดของโลกนะครับ ที่ได้ฟีฟ่ารับรองโรงงานผลิตภัณฑ์นะครับ ฮะโรงงานที่ผลิตสินค้านะครับหนึ่งในเจ็ดของโลกจริงๆนะครับ ฮะ ใบหญ้าที่เลือกใช้ก็เป็นใบหญ้าที่ฟีฟ่า recommend มานะครับ ฮะ ตอนนี้มีใบหญ้ารุ่นพลายนะครับ อ่าพลาย พลายห้าศูนย์นะครับ ถามว่ารุ่นพลายนี่คือมีจุดเด่นยังไงบ้างนะครับ มีจุดเด่นตรงอายุการใช้งานนะครับ อายุการใช้งานของเขาเนี่ยอยู่ที่ สองแสนสองหมื่น cycle นะครับ ซึ่งสูงที่สุดในตลาดนะครับณตอนนี้ แล้วก็มีจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งนะครับ ใบหญ้าออกแบบมาให้เป็นใบเล็กเป็นนวัตกรรมใหม่นะครับ เล็กกว่ารุ่นรุ่นวีนัสอีกนะครับ เล็กกว่านะครับฮะแต่ว่ามีความหนามากกว่า นะครับ อันนี้ประโยชน์เนี่ยเพื่อ เพื่อลดแรงเสียดทาน แรงเสียดทานหมายถึงว่าเวลาล้มนะครับ ฮะเมื่อเนื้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 อคนหรือว่าผิวหนังเราเนี่ย ไปสัมผัสกับใบหญ้าเราจะไม่เจ็บแล้วก็ไม่มีบาดแผลนะครับ ตัวนี้นะครับนี่ฮะที่สิ่งที่กูน่าลากูน่าเลือกนะครับ เพราะเหตุผลนี้เลยเพื่อป้องกันการบาดเจ็บของ ของลูกบ้านนะครับ ครับผมต้องยอมรับนะครับว่าลากูน่านี่ยอมยอมเขาเรียกว่ายอมลงทุนเลือกรุ่นท็อปเลยนะครับ ท็อปถามว่าราคาแพงไหมก็แพงกว่าตระกูล ตระกูลที่เราขายขายอยู่ก็คือพวกวีนัสนะครับ ก็ราคาสูงกว่าครับ ฮะเพราะเป็นใบหญ้าที่ อ่าออกแบบมาแก้ไขจุดบกพร่องต่างๆของหญ้ารุ่นเดิมๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอายุการใช้งาน เรื่องของความนุ่มนวลนะครับ การรองรับแรงกระแทกต่างๆ นุ่มมากนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของลดอาการบาดเจ็บลดการบาดเจ็บในเรื่องของการล้มการสไลด์นะครับ เมื่อก่อนหญ้าเทียมเนี่ยอาจจะล้มและสไลด์แล้วมีแผลนะครับ แต่ ตัวนี้ไม่แล้วครับ ไม่มีนะครับฮะ เพราะเป็นการนวัตกรรมใหม่นะครับ ออกแบบให้ใบหญ้าเล็กนะครับ เล็กแต่หนาขึ้นนะครับ เมื่อก่อนใบหญ้าเล็กๆเนี่ยก็จะจะบางนะครับ อายุการใช้งานไม่ทน แต่ตอนนี้เล็กแต่หนานะครับ และก็อายุการใช้งานมากกว่ารุ่นอื่นๆอีก นะครับ ถึงสี่เท่า รุ่นเก่าเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นถึงห้าหมื่น cycle แต่รุ่นใหม่ๆเนี่ย สองแสนสองหมื่น cycle แล้วครับ ฮะ รุ่นใหม่ก็คือรุ่นวีนัสนี่นะครับ เอ้ย รุ่น รุ่นพลายนะครับ โทษทีครับ อันนี้ลาเวลฉลากนะครับ ฉลากสินค้ามาจากโรงงานซีซีกราสนะครับ สามารถเช็คหญ้ารุ่นนี้ได้จากนี่นะครับ ดูได้เลยครับเราโชว์ของจริงนะครับของแท้นะครับไม่ใช่ของปลอมนะครับเราโชว์นะครับ ฮะเพราะว่า เพราะว่า ถามว่าบริษัทซีซีกราส ทำไม เราต้องเลือกใช้บริษัทนี้ ต้องบอกว่าบริษัทเนี้ยเป็นบริษัทที่ ผลิตหญ้าตาม FIFA Recommend ไม่ว่าจะเป็นใบหญ้าที่ FIFA Recommend นะครับใบหญ้าก็คือจะจะมีบริษัทที่ผลิตใบหญ้านะครับใบหญ้านี่แหละครับ ฮะที่ FIFA Recommend ที่ พวกโรงงานที่มี FIFA Preference เนี่ย FIFA รับรองเนี่ยผลิตหญ้าเนี่ย ต้องเลือกซื้อใบหญ้าจากบริษัทนี้เท่านั้น ต้องบอกงี้ครับเพราะว่ามันมีความต่างกันมากนะครับถ้าเรา มองด้วยตาอาจจะไม่ต่างแต่เมื่อได้จับได้สัมผัส ต่างกันเห็นได้ชัดนะครับผมบอกเลยครับ ฮะ หญ้าที่เป็นระดับ world class อย่างซีซีกราสนะครับหนึ่งในเจ็ดของโลกเนี่ย จะมีความต่างกันอย่างเห็นได้ชัดถ้าผมเอาลูกค้าให้ลูกค้าจับเนี่ยเอาตัวอย่างให้ลูกค้าจับลูกค้าจะรู้เลยว่า คุณภาพหญ้าต่างกันจริงๆฮะ เข้าใจเลยว่าล้มแล้วไม่เจ็บเป็นยังไง นะครับเข้าใจเลยว่าสนามนุ่มเป็นยังไงไม่แข็งกระด้าง นี่แหละครับ อ่า ติดตามกันนะครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับวันนี้เดี๋ยว อ่าขอตัวก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะอัปเดต ข้อมูล ให้เรื่อยๆนะครับขอบคุณครับ